เครื่องตัดหญ้าไร้สายของ osuka ocbc ห้าหนึ่งสอง นะครับ จากใช้งานจริงมา ห้า เดือนเต็มๆนะครับ ตัดทุกเสาร์อาทิตย์ ใช้งานแบบหนักๆเลยครับ หญ้า เป็นหญ้าสวนนะครับ หลังจากใช้มา ห้า เดือน ประทับใจนะครับผม ก็ใช้งานได้ดีเลย ผมใช้แต่ใบนี้นะ ใบตัด สิบสอง นิ้วนะครับ แบบนี้เลย ใช้เสร็จเครื่องไม่เคยทำความสะอาดเลย สภาพก็จะประมาณนี้ครับ ห้า เดือน ใช้เสร็จก็ไปแขวนไว้ ตัดแต่ละครั้งก็ประมาณ สอง สองถึงสาม ชั่วโมงครับ จะใช้แบต แปด แอมป์ หนึ่งชุด แล้วก็มี ห้า แอมป์อีกหนึ่งชุด สี่ แอมป์อีกหนึ่งชุด ก็ใช้สาม สามชุดนี้หมดก็หยุดครับผม ตัดแบบต่อเนื่องเลยนะ แปด แอมป์เนี่ยได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งครับ แล้วก็ ห้า แอมป์ ได้ สี่สิบห้า นาที สี่ แอมป์ก็ สี่สิบ นาทีครับ ตัดต่อเนื่องเลย ใช้งานได้ไม่มีปัญหา ที่มีปัญหาก็จะมีแค่ตรงเนี้ยครับผม ตรงที่ใส่แบตเนี่ย มันชอบสั่น เวลาเครื่องทำงาน ผมก็เลยแก้ปัญหาโดย เอาโฟมเนี่ยครับผม เอาเข้ามาลองไว้เฉยๆ แค่นี้เลยครับ จบไม่สั่น ใช้งานได้ และอีกจุดหนึ่งที่อยากให้รุ่นต่อไปแก้ไขนะ ตรงเนี้ยครับ รู้สึกเวลาตัด เราแกว่งซ้ายขวาแล้ว ตรงเนี้ยมันรู้สึกไม่ค่อยแข็งแรง ถ้าได้เป็นท่อนเดียวกันยาวเลยเนี่ย จะดีมากเลยครับ เป็นเหล็กท่อนเดียวกันยาวไปเลย ไม่ต้องมาต่อมาถอด
เยอะเช้าตรู่ไก่ขันปลุกฉันให้ลุกขึ้นมา แบกจอบคันนาเดินลุยป่าหญ้าน้ำค้าง แดดแรกส่องมาลมพัดผ่านต้นข้าวอ่อน หัวใจอุ่นร้อนมีแรงสู้ต่อทุกวัน ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ย คือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีฟ้าใสๆก็สุขแล้ว เก็บพริกเก็บมะเขือเอามาเจียวกินกับไข่ ขุดมันขุดอ้อยใส่กระสอบไว้ขายตลาด แม้เหงื่อจะไหล แต่ใจมันสุขหลาย มีสวนมีไรก็เหมือนมีบ้านอยู่ในฝัน ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีป่าใสๆก็สุขแล้ว ลมพัดโชยมาหอมกลิ่นดินหลังฝน ฟ้าสีทองเบื้องบนเหมือนโลกมันหยุดหนุน เสียงนกเจยแจ้วสอนให้ใจได้ลุ้น ชีวิตได้ง่ายอุ่นอุ่นในท้องทุ่ง ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีฟ้าใสๆก็สุขแล้ว ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีฟ้าใสๆก็สุขแล้ว เก็บพริกเก็บมะเขือเอามาเจียวกินกับไข่ ขุดมันขุดอ้อยใส่กระสอบไว้ขายตลาด แม้เหงื่อจะไหล แต่ใจมันสุขหลาย มีสวนมีไรก็เหมือนมีบ้านอยู่ในฝัน ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีป่าใสๆก็สุขแล้ว ลมพัดโชยมาหอมกลิ่นดินหลังฝน ฟ้าสีทองเบื้องบน เหมือนโลกมันหยุดหนุน เสียงนกเจยแจ้วสอนให้ใจได้ลุ้น ชีวิตได้ง่ายอุ่นอุ่นในท้องทุ่ง ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีฟ้าใสๆก็สุขแล้ว ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีฟ้าใสๆก็สุขแล้ว เก็บพริกเก็บมะเขือเอามาเจียวกินกับไข่ ขุดมันขุดอ้อยใส่กระสอบไว้ขายตลาด แม้เหงื่อจะไหล แต่ใจมันสุขหลาย มีสวนมีไร ก็เหมือนมีบ้านอยู่ในฝัน ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีฟ้าใสๆก็สุขแล้ว ลมพัดโชยมาหอมกลิ่นดินหลังฝน ฟ้าสีทองเบื้องบนเหมือนโลกมันหยุดหนุน เสียงนกเจยแจ้วสอนให้ใจได้ลุ้น ชีวิตได้ง่ายอุ่นอุ่นในท้องทุ่ง ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีฟ้าใสๆก็สุขแล้ว ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีฟ้าใสๆก็สุ ขแล้ว เก็บพริกเก็บมะเขือเอามาเจียวกินกับไข่ ขุดมันขุดอ้อยใส่กระสอบไว้ขายตลาด แม้เหงื่อจะไหล แต่ใจมันสุขหลาย มีสวนมีไรก็เหมือนมีบ้านอยู่ในฝัน ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีฟ้าใสใส ก็สุขแล้ว ลมพัดโชยมาหอมกลิ่นดินหลังฝน ฟ้าสีทองเบื้องบนเหมือนโลกมันหยุดหนุน เสียงนกเจยแจ้วสอนให้ใจได้ลุ้น ชีวิตได้ง่ายอุ่นอุ่นในท้องทุ่ง ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีฟ้าใสใส ก็สุขแล้ว ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีฟ้าใสใส ก็สุขแล้ว เก็บพริกเก็บมะเขือเอามาเจียวกินกับไข่ ขุดมันขุดอ้อยใส่กระสอบไว้ขายตลาด แม้เหงื่อจะไหล แต่ใจมันสุขหลาย มีสวนมีไรก็เหมือนมีบ้านอยู่ในฝัน ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีฟ้าใสใส ก็สุขแล้ว ลมพัดโชยมาหอมกลิ่นดินหลังฝน ฟ้าสีทองเบื้องบนเหมือนโลกมันหยุดหนุน เสียงนกเจยแจ้วสอนให้ ใจได้ลุ้น ชีวิตได้ง่ายอุ่นอุ่นในท้องทุ่ง ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีฟ้าใสๆก็สุขแล้ว ฮักเจ้าของเด้อฮักพื้นดินนี้ไว้ ปลูกผักปลูกใจ ใส่ปุ๋ยคือรอยยิ้ม ชีวิตชาวนาบ่ต้องการอะไรมากมาย มีควายมีนามีฟ้าใสๆ